สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ลุงแจ่มออนแอร์นะคะอยู่กับดิฉันนยาและลุงแจ่มของเราคุณวิทูลวันจันทร์แบบนี้นะคะเราเป็นที่รู้ดีกันว่าจะไปพูดคุยกันถึงเรื่องของปัญหาทางด้านการเงินเครดิตเงินเครดิตบูโรนะคะ วันนี้เรามีนัดกับ ข้อมูลบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติหรือว่าเครดิตบูโรเป็นประจำทุกวันจันทร์อยู่แล้ววันนี้นอกจากจะคุยกันถึงเรื่องของการวางแผนทางการเงินการใช้เงินแล้วเราจะคุยกันถึงเรื่องของหนี้เสียแล้วก็เราจะตอบคำถามท่านผู้ชมสดๆในรายการนะคะเพราะว่ามีตัวแทนจากบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติหรือว่าเครดิตบูโรวันนี้มีทั้งสองท่านมีมาตอบคำถามทั้งสองท่านเลยนะคะท่านแรกคุณธริศศรีอรุโนไทยนะคะผู้จัดการอาวุโสฝ่ายกำกับการปฏิบัติงานสมาชิกแล้วก็อีกท่านหนึ่งคุณพิชัยศรีสวภาผู้อำนวยการส่วนบริหารเจ้าของข้อมูลฝ่ายกฎหมายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พร้อมตอบเลยนะคะ
ครับก็ไม่มีใช่ครับหนี้เสียก็ยังเป็นปัญหาใหญ่อยู่ใช่ไหมครับแต่รู้สึกว่าวันนี้จะมีเรื่องใหญ่กว่าหนี้เสียอีกเพราะว่าเขาบอกว่าตอนนี้สามารถที่จะไปดูได้เลยนะครับว่ามีบัญชีหนี้เสียอยู่เท่าไหร่
ใช่ค่ะ สามารถดูได้เลยใช่ไหมคะ
ดูได้เลยใช่ไหมตอนนี้เริ่มจะมีข้อมูลใช่ไหมฮะที่มีหนี้เสียออกมา
ทางพี่ตลิด
ครับ ข้อมูลหนี้เสียนี่เรามีอยู่แล้วก็คือเราจัดเก็บข้อมูลเนี่ยทั้งข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงที่เป็นข้อมูลที่ชำระหนี้ปกติและ
ครับ
ค่ะ
ข้อมูลที่เป็นการชำระหนี้ที่ไม่ปกติ
อืม
นะครับทั้งสองส่วนนะครับมีตัวเลขของสินเชื่อแต่ละประเภทนี้ครบถ้วน
ครับ
ค่ะ
แล้วมันเป็นไงแนวโน้มมัน
แนวโน้ม
สรุปของปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงฮะ
คือแนวโน้มเนี่ยเทียบกับปีก่อนเนี่ยอาจจะมีเพิ่มขึ้นเนื่องจากจำนวนของการขอสินเชื่อในปี
ครับ
55 เนี่ยนะครับมันก็จะมีจำนวนเพิ่มขึ้นกว่าปีก่อนคือปี
ค่ะ
อ๋อ
54 นะครับ
ก่อสินเชื่อเพิ่มมากขึ้น
ครับครับ
อืม
แล้วก็เกิดหนี้เสียใช่ไหมคะคุณธริศคะ
ครับมันก็จะมีหนี้เสียที่เกิดจากการขอสินเชื่อและไม่สามารถชำระหนี้ได้เพิ่มเติม
ค่ะอันนี้เป็นข้อมูลที่ทางลูกค้าหรือว่าสมาชิกคือสถาบันการเงินก็จะเห็น
ก็จะต้องเก็บ
ครับ
ก็ต้องเก็บ
แต่
คือ
ไว้ด้วย
กู้ปีที่แล้วมันจะมาปรากฏปีนี้แหละใช่ไหม
ไม่ฮะข้อมูลเนี่ยจะถูกส่งเข้ามาทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ
อ๋อรู้
ค่ะ
ข้อมูลนะครับแล้วก็
ทันทีเลย
ค่ะ
ชำระหรือไม่ชำระในแต่ละเดือนเนี่ยเพราะเราจัดเก็บข้อมูลเนี่ยเป็นรายเดือนนะครับข้อมูลที่เกิดขึ้นในเดือนนี้ก็จะรายงานให้กับเครดิตบูโรในเดือนถัดไปครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
ค่ะก็มาพร้อมๆกับข้อมูลที่มีการใช้เงินขอสินเชื่อใช้บัตรเครดิตต่างๆถูกต้องไหมคะเพียงแต่ว่าทางฝ่ายกำกับการปฏิบัติงานสมาชิกเนี่ยแยกออกมาเป็นกลุ่มของตัวหนี้เสีย
ครับครับครับ ครับอย่างนี้ครับฝ่ายกำกับการปฏิบัติงานสมาชิกจะมีหน้าที่ในการดูแลนะครับแล้วก็ควบคุมจัดการต่างๆเนี่ยให้สมาชิกซึ่งเป็นสถาที่เป็นสถาบันการเงินที่เป็นสมาชิกบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ดูแลจัดการในเรื่องการส่งข้อมูลนะครับการรายงานข้อมูลเนี่ยให้ถูกต้องตาม
อืม
ค่ะ
ครับ
ที่กฎหมายกำหนดนะครับ
อ๋อครับ
ถ้าข้อเท็จจริงที่ปรากฏว่าลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้ก็ต้องรายงานนะครับผิดนัดชำระหนี้วันที่ผิดนัดชำระหนี้เข้ามาใน
อืม
ค่ะ
ระบบของเครดิตบูโรทุกเดือน
ครับ ครับครับ
ค่ะ
นะครับจะไม่ส่งไม่ได้นะครับจะ
อืม
ดึงหรือละเว้นไม่ได้นะครับเราก็จะดูให้มีการส่งตามกำหนดที่เรากำหนดไว้นะครับในเดือนถัดไป
ครับ ครับทุกๆเดือน
ทุกๆเดือนครับ
ทุกๆเดือน
ค่ะ
ก็ปกติก็คือไม่เกินวันที่20ของเดือนถัดไป
อืม อ๋อ
ซึ่งส่วนนี้ก็จะมีเป็นข้อมูลที่ต้องเอาสามารถเอามาวิเคราะห์ถึง
วันที่ 20
ครับ
แนวโน้มเศรษฐกิจเราด้วยละปีนี้จะเป็นยังไงด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่มีคนจะมาบอกเราว่าตัวเลขสินเนี่ยบัญชีที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะเสียใช่ไหม
หนี้เสีย
ครับบัญชีเสียหรือ
หนี้เสีย
NPL
มีเท่าไหร่แล้ว
ชำระไม่ได้หรือค้างชำระ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
นะครับ
นู่นอยู่ที่เครดิตบูโรนู่นเลยนะครับ
ครับ
ใช่ค่ะไปคุยกัน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
เรื่องภาพรวมการแล้วก็เรื่องของหนี้เสียนะคะไปคุยกับ
ใช่ คุณสุรพลใช่ไหม
ผู้จัดการใหญ่นะคะบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติคุณสุรพล โอภาสเสถียรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวิทูลครับคุณนยาครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผมสุรพลนะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
กำลังพูดกันถึงเรื่องของหนี้เสียที่ข้อมูลเครดิตแห่งชาตินะคะเก็บเอาไว้แล้วปีนี้เนี่ยเห็นบอกว่าสะท้อนถึงสภาวะเศรษฐกิจด้วยเป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้
อืม ครับ
คืออย่างนี้ครับพอดีเช้านี้นะครับมีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นนิดหนึ่งนะครับ
อืม
ค่ะ
ในข้อมูลที่ออกไปนะครับ
ครับ ครับ
คือมันตกทศนิยมไปจุดหนึ่งนะครับคืออย่างนี้ครับ
ฮะ
ประชากรเราเนี่ยมีประมาณ65ล้านคน
ใช่ฮะ
นะครับ
ครับ
ประมาณ23ล้านลูกหนี้นะครับที่มีการเก็บประวัติในเครดิตบูโรเรานะครับ
ครับ
แล้วก็จำนวนของคนที่ค้างชำระเนี่ยนะครับ
อืม
ค่ะ
คือค้างชำระเนี่ย ตั้งแต่3เดือนขึ้นไปนะครับจนถึง1ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันมี 1.6 ล้านบัญชี
อ๋อ
ไม่ใช่16ล้านบัญชีอย่างที่ปรากฏในข่าว
อืม
อ๋อครับ
ค่ะ
ถ้าเป็น16มันจะเป็นยังไงฮะ
โอ้ถ้าเป็น16นี่มันจะต้องเป็นวิกฤตแล้วครับผม
อ๋อครับครับ
อืม
นะครับเพราะว่าเรามีหนี้ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้อยู่ประมาณ44ล้านบัญชี
ฮะ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ครับ
44ล้านบัญชีเนี่ยมีที่เป็นประเด็นแล้วก็คิดว่าจะต้องคือพูดว่าเป็นหนี้เสียประมาณ 1.6 ล้านนะครับ
ครับ
ไม่ใช่16แน่ๆ
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเข้าขั้น16เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนก
ครับ อืมั
บที่เกิดวิกฤตในต่างประเทศนะครับผม
ใช่ใช่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นอยากจะไปฝากคุณวิทูลคุณนยานะครับว่า
ค่ะ
มันมีสินเชื่อที่มีปัญหาเวลานี้คือ 1.6 ล้านบัญชี
ค่ะ
ครับ
ตัวเลขนี้ถือว่าเยอะมากน้อยยังไงหรือว่าจะส่งผลยังไงในระยะยาวคะ
นะ อย่างนี้ครับตัวเลขนี้ถ้ามองในเงินถ้าเปลี่ยนจากจำนวน 1.6 ล้านบัญชีมาเป็นจำนวนบาทจำนวนเงินนะครับ
ครับ
มันก็อยู่ตกประมาณยังไม่ถึงหมื่นล้านนะครับ
อ๋อครับ
ตัวเลขนี้ก็เป็น NPL ที่อยู่ในระดับที่ต่ำนะครับไม่ได้เกิดปัญหาอะไร
อืม ค่ะ
อืม
ปัญหาที่เรากลัวก็คือว่าถ้าคนไปคิดว่ายังสร้างหนี้ได้อีกเท่านั้นเองครับที่เรากังวล
ค่ะใน
ครับ
นะครับ
แง่ผู้บริโภคอะคะคุณสุรพลคะจะส่งสัญญาณยังไงบ้างสำหรับตัวเลขนี้คะ
จริงๆคืออย่างนี้ครับเราอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่า วันนี้นะครับมันมีอยู่44ล้านบัญชีสินเชื่อนะครับแล้วก็มันเสียหายไปแล้วเนี่ย 1.6 ล้านบัญชีสินเชื่อ
ค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าในอนาคตเนี่ยเราไม่ดูแลฝั่งรายได้เราให้ดีนะครับว่าเรามีความสามารถในการชำระหนี้หรือเปล่า นะครับตัวเลขนี้มันก็อาจจะขยับขึ้นเพิ่มขึ้นได้
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังมากก็คือว่า
อืม
ถ้าเราจะเป็นหนี้อะไรก็ตามเนี่ยอย่าให้การชำระหนี้เราเกินกว่า 40% ของรายได้
ค่ะ
นั่นคือหัวใจของเรื่องครับผมที่อยากจะเตือนเพราะถ้าบางคนไปถึง 70% คือมีรายได้ 10,000 บาทต่อเดือนแต่ต้องชำระหนี้ 7,000 บาท เราจะไม่มีเงินไว้เป็นเหลือกินเหลือใช้แล้วนะครับที่เหลือต้อง
อืม
อืม
ไปจ่ายหนี้หมดอันนี้คือความเสี่ยงสุดๆเลยครับของระบบครับผม
ครับ ครับกำลังจะบอกว่า
ค่ะ
1.6 ล้านบัญชีนี้ เท่านั้นใช่ไหม
อืม
ยัง
1.6 ล้านเนี่ยได้เสียหายไปแล้วก็
อาจจะยังเงาะ
ยังเสียหายได้อีกเยอะ
คือว่าจ่ายชำระหนี้ไม่ได้
<chuckles>
แล้
<laughs>
ค่ะ
วก็ปัจจุบันก็อยู่ระหว่างเจรจาปัจจุบันก็อาจจะต้อง
นะ ครับ อืม
ปรับโครงสร้างหนี้อะไรสารพัด
อ๋อครับ
ถ้าไม่อยากเป็น1ใน 1.6 ใช่ไหมครับเราก็ควรจะระมัดระวังเรื่องนี้ครับเพราะมันยังเป็นต้น
ครับ อืม
ค่ะ
ปี
ในแง่ประชาชนทั่วไปเนี่ยให้ระวังการใช้เงินอย่าให้เกิน 40% ของรายได้
อืม
แล้วก็อย่างที่เราเคยคุยกันก็คือว่าไม่ก่อหนี้ใหม่ นะต้องมีเงินออมไว้ด้วย
ยังไม่น่าจะคือยังไม่ควรจะก่อหนี้ใหม่นะครับ
ค่ะ
อืม
ยังไม่ควรจะก่อหนี้ใหม่ในเวลานี้เพราะเหตุว่า ถ้าเราต้องจ่ายหนี้เก่าทุกเดือนเนี่ย 40% ของรายได้แล้วเราก็ความสามารถที่เราจะไปก่อหนี้ใหม่เนี่ยมันไม่มี
อืมครับ
นะครับหรือมันสร้างความเสี่ยงให้กับตัวเองมากไปครับผม
ค่ะ
ครับไม่เป็นไรฮะขอบพระคุณมากนะครับคุณสุรพลครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดี
ครับผมนะช่วย
ครับ
ค่ะ
แก้ข่าวตรงนี้ให้นิดนึงครับ
ได้ค่ะ
หนึ่ง
คุณวิทูลครับ
ค่ะ
สูญเสียไป
ครับผม
1.6 ล้านบัญชีนะครับ
เป็น NPL ไป
ครับ
ครับ
แล้ว
ผม
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
NPL อืมครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับแล้วแนวโน้มมันจะเป็นยังไงฮะตอนนี้ 1.6 แล้วมันจะมากขึ้นน้อยลงไหมเท่าที่เห็นปี 56
แนวโน้มมากขึ้นหรือลดลงเนี่ยต้องจับตาดูอีกสักระยะหนึ่งนะครับหลังจากช่วง
ครับ
ตรุษจีนช่วงสงกรานต์และจนถึงช่วงที่มีการ
อืม ครับ
ใช้รถยนต์คันแรกไปสักระยะหนึ่งก่อนแล้วดูตัวเลข
อืม เกี่ยวเนื่องด้วยเหมือนกัน
อีกทีหนึ่งว่า
ค่ะ
อืม
ตัวเลขมันจะเพิ่มหรือลดลงนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยที่คุณสุรพลเรียน1.6
อืม
ล้านบัญชีเนี่ย
ครับ
ก็ยังอยู่ในวิสัยที่ยังยอมรับได้นะครับไม่ได้
ค่ะ
อืม
มากมายเกินไปนะครับ
ครับไม่กังวลอะไร
ค่ะ
ก็อย่างที่ห่วงก็คือว่าก็พยายาม
ครับ
อย่าไปก่อหนี้ใหม่นะครับไม่ควรไป
ค่ะ
ครับ
ก่อแล้วก็ควรจะเคลียร์หนี้เก่าให้แล้วเสร็จโดยเร็วน่าจะเป็นประโยชน์
ครับ เพราะฉะนั้น ใครที่อยู่ใน 1.6 ล้านบัญชีนี้โทรเข้ามาถามได้นะครับเพราะว่าสมาชิกจะไปทวงแล้วนะใช่ไหม
หรือไม่ได้อยู่ได้ไหม <chuckles> ค่ะหรือว่าถ้าไม่ได้อยู่
สมาชิกจะไปทวงแล้ว
และไม่อยากจะอยู่เนี่ยโทรเข้ามาสอบถามได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏบนหน้าจอนะคะ
ครับ
02 338 3837 9 นะคะทั้งสองท่านทั้งคุณธริศและคุณวิชัยวันนี้ตัวแทนจากเครดิตบูโรรอตอบคำถามโดยเฉพาะจะทำยังไงไม่ให้อยู่ในกลุ่ม
อืม ครับ
1.6 ล้านใช่ไหมลุงแจ่มคะ
ครับ คุณพิชัยนะฮะเป็นไงฮะตอนนี้
คือผมว่ากลุ่ม 1.6 ล้านเนี่ยโอกาสที่เขาจะหลุดออกมาก็เป็นไปได้นะ
ค่ะ
ครับ
ครับเพียงแต่ว่าเขาวันนี้เขาต้องไปคุยกับทางสถาบันการเงินเจ้าหนี้นะครับเพื่อขอปรับปรุงโครงสร้างหนี้นะครับแล้วถ้าเขาสามารถทำได้ตามเงื่อนไขที่เราตกลงใหม่กับแบงก์เนี่ยหรือการปรับปรุงโครงสร้างเนี่ยมันก็จะหลุดจากกลุ่ม 1.6 ล้าน
อืมครับ
นะครับยอดมันก็จะลดลงได้เพียงแต่ว่าวันนี้เราต้องไปคุยกับแบงค์นะครับว่าเรามีความสามารถในการชำระหนี้เท่าไหร่นะครับขอเจรจาเขา
ครับ อืม ตอนนี้ที่มีปัญหาที่เวลาไปที่เครดิตบูโรอะ ตอนนี้ไปถามสอบถามเรื่องอะไรเยอะฮะ
อืม เรื่องอะไรคะ
ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็เรื่องที่ไปขอบันทึกเนื่องจากว่าหนี้ของเขาเนี่ยถูกขายให้กับบริษัท
อืม
ที่รับซื้อหนี้ไปอะครับ
ค่ะ
แล้วเขาไปชำระหนี้กับบริษัทเหล่านี้แล้วเนี่ยเนื่องจากว่าบริษัทเหล่านี้เขาไม่ได้เป็นสมาชิกดังนั้นข้อมูลก็จะไม่ได้ถูกอัปเดตเข้ามา
อืม ค่ะ
หรือส่งเปลี่ยนสถานะเป็นเปลี่ยนบัญชี
ก็จะมีปัญหาเรื่องรอยต่อที่จะทำไปชำระ
ใช่ครับ
มีกำลังจะกลับไปชำระหนี้แล้วที่ค้างเอาไว้ทำยังไงแต่จริงๆก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าคนพอจะมีกำลังมา
ครับ ใช่ ครับ
จัดการบัญชีล้างหนี้ของตัวเอง
เพราะว่าพอดีถ้ากลุ่มพวกนี้พอมีการโอนขายไปการเจรจา
ค่ะ
มันจะหนี้มันจะลดลงค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
อืม
นะครับเวลาเขามีเงินก้อนเขาปิดทีเดียวเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เขาก็สามารถทำได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็เอา
ครับ
ค่ะ
หลักฐานมาขอบันทึกไว้ที่ในระบบข้อมูลของเรา
อืม
ค่ะมีสายจากทางบ้านมารอแล้วนะคะคุณพัชชานะคะจากทางบ้านน่าจะมาสอบถามไม่แน่ใจว่าทั้งสองเรื่องนี้หรือเปล่านะคะสวัสดีค่ะคุณพัชชาคะ
ค่ะ
ค่ะจะสอบถามเรื่องอะไรคะ
เรื่องพอดีอยากจะทราบอะนะคะพี่ครับนะอยากจะทราบอะค่ะว่าพอดีเคยติดเครดิตอยู่ตัวหนึ่ง
ค่ะ
และทีเนี้ยมันนานแล้วมันเกิน5 ปีแล้วอะค่ะ
ค่ะ
และทีเนี้ย
อืม
ถ้าหนูจะไปทำบัตรเครดิตตัวนั้นจะได้ไหมแล้วก็
อืม
ถ้าหนูจะซื้อรถซื้ออะไรจะได้ไหมอย่างเงี้ย
ค่ะเคยค้างแล้วตอนนี้ชำระไปแล้วหรือยังคะ
ยังค่ะคือไม่ได้ติดต่อเลยอะค่ะเขาก็ไม่ติดต่อมาหนูก็ไม่ได้ติดต่อไป
ค่ะเท่าไหร่ ค่ะเป็น
เงินเยอะไหมฮะนี่อะไร
อะไรคะเป็นสินเชื่อบัตรเครดิตหรือว่าอะไรคะ
โอ้พี่มันจำไม่ได้นะมันนานแล้วพี่
อ๋อ ตอนสมัครไม่ได้ดูรายละเอียดเก็บ
ก็
กับสถาบัน
ไว้เหรอคะลูกหนี้มักจะลืมใช่ไหม
การเงินอะไร
เคยไปนั่นเปล่าฮะเคยไปเขาเรียกอะไร
ต้องไป
ตรวจ
ตรว
ตรวจสอบบัญชีตัวเอง
สอบข้อมูลเครดิต
อ่า
หรือยัง
จเครดิตบูโร
เครดิตบูโรเคย
อะไรนะคะพี่
ไปตรวจสอบ
ไม่ได้ยินนะคะ
เคยไปตรวจสอบเครดิตบูโรไหมคะ
เคยอืม
ยังไม่เคยค่ะว่าจะไป
ค่ะ
อ้าว
ก็
อยู่
อ้าว
แต่คุณพัชชาเนี่ยลืมไปแล้วว่าตัวเองกู้อะไรมาใช่ไหมลูกหนี้เนี่ยมักจะลืม
ครับ
เออ
เนี่ยอัน
ก็
เจ้าหนี้เขาไม่ลืมนะ
นี้เป็นหนึ่งตัวอย่าง
ครับแนะนำให้คุณพัชชาเนี่ยไปตรวจเครดิตบูโรของตัวเองดูก่อน นะครับ ว่าจะได้ทราบว่าเราในอดีตเราเป็นหนี้ค้างไว้กับที่ไหนบ้างซึ่งเราจำไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งถ้าเรายังไม่ได้ไปจ่ายหรือชำระหนี้เสร็จสิ้นเนี่ยสถาบันการเงินเขาก็ยังมีหน้าที่รายงานเข้ามาอยู่
ค่ะ
อืม
นะครับ
อื
นั่นเป็นหนี้ในระบบหรือนอกระบบอ่ะ
ม
คุณพัชชาฮะเป็นหนี้ในระบบหรือนอกระบบฮะ
ค่ะ เป็นหนี้บัตรเครดิตในระบบสถาบันการเงินหรือว่าสินเชื่อหรือว่านอกระบบคะคุณพัชชา
หรือ
เป็นสถาบันการเงินค่ะ
ครับ
เอาอย่างนี้พอจะจำสถาบันได้ไหมหรือว่า
อ๋อ
ชื่อจำได้ไหมครับ
พอจะจำได้ไหมฮะหรือลืมหมดแล้วเราเป็นหนี้ใคร
จำชื่อเจ้าหนี้ได้ไหมครับ
เดี๋ยวก่อนพี่หนูเป็นหนี้บัตรอีออนนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
จำได้แล้วนะคะเป็นบัตรอีออน
อีออน เพราะฉะนั้น
ค่ะจำได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นรีบไปที่นี่เลยใช่ที่ไหนนะไปที่ไหนบ้างครับ
ครับ ติดต่อกับอีออน ต้อง ไปตรวจเครดิตบูโรดูก่อนนะครับไปคุณพัชชานี่อยู่กรุงเทพหรือต่างจังหวัดครับ
ไปที่ไหนฮะ
ต่างจังหวัดค่ะ
ค่ะ
ต่างจังหวัดเนี่ยคุณพัชชาบัตรประชาชนตัวจริงไปยื่นที่ธนาคารกรุงไทยธนาคารธนชาติธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับไปบอกเขาที่เคาน์เตอร์ครับว่าจะขอตรวจเครดิตบูโร
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะส่งรายงานกลับไปให้คุณพัชชาทางไปรษณีย์ลงทะเบียนภายใน7วันนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าไม่เข้าใจก็โทรติดต่อกลับมาที่เราเดี๋ยวให้เจ้าที่เขาอธิบายให้เพิ่มเติมว่าขั้นตอนยังไงแต่ผมว่าไปตรวจดูก่อนแล้วเป็นหนี้ที่ไหนเดี๋ยวเรากลับไปเจรจากับเจ้าหนี้รายนั้นนะครับเพื่อที่จะไปขอประนอมหนี้หรืออะไรก็แล้วแต่จะชำระปิดบัญชีถ้าคุณพัชชามีกำลังพอนะครับแล้วเมื่อรายงานเป็นปิดบัญชีส่วนต่อไปจะยื่นขอสินเชื่อทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับหลักเกณฑ์ของสถาบันการเงินที่เราไปยื่นนะครับ
ทีนี้คุณพัชชาเขาอยากจะซื้อรถใช่ไหมฮะซื้อทำบัตรเครดิตด้วย
จะซื้อรถใช่ไหมครับ
ทำบัตรเครดิตด้วยซื้อรถด้วย
ตอนนี้แนะนำอย่าเพิ่งซื้อฮะ
แนะนำว่าอย่าเพิ่งซื้อ
ลองดูข้อมูลเดิมก่อนว่าตอนนี้มันมีสถานะยอดค้างเท่าไหร่ค้างกับใครค้างกี่เดือนก่อนนะ
ค่ะ
ครับ
ครับจัดการตรงนี้หนี้เก่าให้เสร็จก่อนแล้วจึงจะไปค่อยขอบัตรเครดิตหรือสินเชื่ออื่น
ค่ะ
เพราะไปตอนนี้ก็ไปแล้วก็ไม่รู้เรื่องว่ามีอะไร
ไม่งั้นไปสภาพนี้นะคิดว่าน่าจะไม่รู้เรื่องแล้วก็ถูกปฏิเสธได้ง่ายๆครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
คุณประชานะทั้งสองท่าน
ไม่ต้องเสี่ยง
ทั้งคุณพิชัยคุณธริศเนี่ยแนะนำว่าอันดับแรกเนี่ยตรวจสอบเช็คข้อมูลเครดิตบูโรของตัวเองนะคะไปที่ธนาคารกรุงไทยแล้วก็ไปขอข้อมูลแต่อย่าเพิ่งทำอะไรดำเนินการอะไรเพิ่มเติมจากนี้
ค่ะ
ครับ
เพื่อไม่ให้ถูกปฏิเสธนะคะ
ถ้าไม่เข้าใจก็โทรติดต่อเข้ามาที่บริษัทข้อมูลเครดิตได้
ถ้าไปทำแล้วถูกปฏิเสธจะเป็นยังไง มันจะติดอีกใช่ไหม
ก็มันก็จะขาดความน่าเชื่อถือก็คือว่าไปกู้แล้วก็ถูกปฏิเสธเช่นปฏิเสธด้วยข้อมูลเครดิตเนี่ยทางแบงค์ที่ไปยื่นขอกู้เนี่ยเขาก็ออกหนังสือปฏิเสธมาให้นะครับ
อ๋อครับ คราวนะ อ๋อเพราะฉะนั้นพอไปอีกทีหนึ่งคราวนี้ยากละ
ครับคราวนี้ มันก็จะมีประวัติที่เคยเข้าถึงสินเชื่อว่าถูกปฏิเสธมาแล้ว
อ๋อครับ อ๋อครับครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ย
อืม
ตัดความกังวลใจก็คือว่าไปตรวจข้อมูลเดิมก่อนนะครับเพื่อจะจัดการข้อมูลหรือหนี้เก่าเรียบร้อยก่อนนะครับถ้าไม่เข้าใจก็โทรปรึกษา
ครับ แล้วก็ไป แล้วก็ยืดออกไปขอเลย
ครับแล้วค่อยไปเตรียมพร้อมไปขอใหม่จะดีกว่าครับ
ฮะ
ค่ะ
ครับจะได้ไม่ต้องคิดมากเอาข้อมูลสู้กัน
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ฮะ
ค่ะเอาอย่างนี้ก่อนนะคะคุณประชา
ครับ แสดงว่าเจ้าหนี้เขาไม่ลืมหรอก
ค่ะ อาจจะนี่ไม่ลืมแต่เราต้องไป
นะแต่ลูกหนี้เนี่ย
แต่ลูกหนี้จะลืม
ทวนความจำ
มีสิทธิ์ลืมได้ครับ
ลูกหนี้จะลืมเจ้าหนี้
ครับ
ใช่ค่ะเราต้องไปทวนความจำตัวเองก่อนนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า ไม่แน่ใจลืม
ลืมไปซะแล้วลูกหนี้ <laughs> นะคะ
แต่ หนี้เนี่ยยังไงก็ต้องใช้ถึง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แม้ว่าคนที่กู้ไม่ใช้คนค้ำประกันก็ต้องใช้
ใช่ครับ
ถูกครับ
มันต้องมีคนสักคนหนึ่งที่ต้องใช้ถูกไหม
ครับหนี้จะไม่หายไปไหนอ่ะ
ค่ะเรื่องของหนี้เสียเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีผลเฉพาะเจ้าหนี้ลูกหนี้อย่างที่ลุงแจมบอกไป
ครับ ฮะ ญาติพี่น้อง
ยังมีคนอื่นๆอีกนะคะญาติพี่น้อง
ครับ
หรืออดีตเนี่ยกำลังจะมาหลอกหลอน
ใช่
อนาคตด้วยนะคะเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อเรื่องของหนี้เสียแล้วก็จะทำยังไงต้นปีแบบนี้ยังคงจะต้องให้ความสำคัญกับการวางแผนการใช้เงินเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ